กรรมการ 20 คนของเราวันนี้เป็นวัยรุ่นวัยแซ่บย่านสยามสแควร์ที่จะมาให้คะแนนเมนูต้มยำทั้ง 5 ชามนี้ครับ
ชามพี่กอล์ฟอร่อยมากครับ
ก็เลือกชามนี้ค่ะของพี่เชนอร่อยมากค่ะ
ก็ชามนี้ก็อร่อยดีนะคะ น้ำมันอร่อยดีอะค่ะ
ค่ะ เลือกชามนี้ค่ะของพี่แพรวคณิตกุลค่ะ อร่อยสุดเลย
เลือกชามนี้ค่ะว่ามันอร่อยมากเลย
โอเค ผมเลือกชามนี้แล้วกันครับ อร่อยดีใช้ได้
เอาละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เราออกไปให้วัยรุ่นวัยแซ่บเนี่ยฮะได้ชิมอาหารทั้ง 5 ชามแล้ว ในส่วนของต้มยำน้ำใสของเราครับเรียกได้ว่ารสชาตินี่ก็แซ่บมากๆคะแนนก็ออกมาที่เรียบร้อยแล้ว รวมกับคะแนนในห้องส่งจากคณะกรรมการเรียกได้ว่าโอ้โหสูสีมากครับ
ครับ
และผู้ชนะที่แบบว่าชนะไปแบบเฉียดสิวเลยครับ
ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้ประกาศผู้ชนะนั่นก็คือ
แพรวคณิตกุล
พี่ปอมแปมครับ
สวยงามมากๆสวยงาม
พี่ปอมแปมก่อนอื่นเลยถามก่อนในฐานะที่ได้เป็นแชมป์ในประจำสัปดาห์นี้
ค่ะ
คุณรู้สึกไงบ้างครับ
เอาจริงๆนะคะ
ทำไมคะ
ไม่ได้เหนือความคาดหมาย
ครับ
ผมเพราะว่า Rosdee เมนูช่วยไว้เยอะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ที่เลือกต้มยำของปอมแปมนะคะ
เอาละครับนี่ก็คือแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ของเรานะฮะกับเมนูต้มยำน้ำใสคือพี่ปอมแปมนั่นเองครับ
ครับผม
ปอมแปมได้คะแนนรวมสูงสุดไป 14 คะแนน เฉือนชนะ 2 ไปแค่ 1 คะแนน โดย 2 ได้ไป 13 คะแนน ตามมาด้วยแพรว 11 คะแนนก๊อฟได้ 9 คะแนน และเชนได้คะแนนน้อยที่สุดจากเมนูนี้ 8 คะแนน ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแชมป์ประจำสัปดาห์ของเราสัปดาห์ที่2นั่นคือพี่ป๋อมแปมนั่นเองนะครับแต่ก็ยังดูไม่ออกครับว่าถ้ารวมทั้งหมดแล้วใครจะเป็นแชมป์กับรายการของเรากับรสดีเมนู champion Delicious นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนโอ้โหยังสูสีพี่ป๋อมแปม1สมัยน้องก๊อฟ1สมัยแต่คนอื่นๆก็ได้คะแนนเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับคุณยังสามารถทายได้กับแพรวคณิตกุลนะฮะใน facebook.com เข้าไปเลยครับ @RosdeeThailand นะครับ กดไลค์แล้วคุณก็ไปทายผลได้เลย ทุกๆ สัปดาห์ครับ เราก็จะมาแจก gift set จากรสดีเมนูด้วย แต่ใครที่ทายผลเข้ามาในแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเชนแพรวน้องก๊อฟพี่อ๋อมแปมรวมไปถึงคุณสองเนี่ยนะฮะ
ครับผม
สัปดาห์สุดท้ายครับที่เราจะมาตัดสินกันว่าใครจะเป็นแชมป์กับรายการของเรา คุณจะมีสิทธิ์ลุ้นครับกับ The New iPad นะฮะ 16 กิก Wi-Fi ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ฮะหมดเวลาไปแล้ว ก็มาติดตามแล้วกันว่าสัปดาห์หน้าครับจะเป็นเมนูอะไรในรายการของเราและใครจะได้เป็นแชมป์ไป โอ้โห คาดหวังสูงครับเห็นตกตลอดเลย ตกจนตัวเล็กแล้วนะฮะอ้าววันนี้เราทั้งหมด 6 ท่านลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามชมการแข่งขันทำอาหารของเหล่าดารา กับเมนูสปาเกตตี้ผัดขี้เมา พร้อมโหวตลุ้นผู้ชนะในสัปดาห์ถัดไป กับรายการรสดีเมนู champion Delicious